สวัสดีครับ เป็นไงวันนี้บู๊
นั่ง ดูเขาบู๊เพราะว่า
แล้วเราได้บู๊ได้ไหม
ฉากนี้ไม่ได้บู๊ครับฉากนี้เรานั่งดูแบบสงบเสงี่ยม
อ๋อ อ๋อ
เป็นซีนอารมณ์ของเราเอง
ให้รุ่นใหญ่เขาบู๊กันไปฮะ
ให้รุ่นใหญ่เขาบู๊กันไป ครับพักผ่อนครับวันนี้ รอบู๊ซีนต่อไป
<laughs> โถก็นึกว่าไปบู๊
รอบู๊ซีนต่อไปนะ
โอเค
ล็อกก็เดี๋ยวนะ เกี่ยวล่างฮะ
ใช่พี่ใช่
เกี่ยวล่างแล้วขึ้นมาตรงนี้
อันนี้พี่อู๋ต้องกว้างหน่อย มันจะได้มีแรง
เตะ
ต้องเตะ จับไม้พลิกมา
ขึ้นมาอย่างเงี้ย
ใช่แล้วไม้ดันคอไว้
เตะเอาล้มอ่ะ
ปึ้มแล้วก็ศอกปั๊บปึ้มแล้วก็เข่า แล้วต่อยหน้า
นี่เป็นไงนี่ก็บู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 นี่ตัดภาพมาคนนี้ไงมีรถประจำตำแหน่งด้วย
ครับ นั่งให้กำลังใจ
<laughs>
จะได้เก่งถูกครับโอเคตรงนี้นะครับโอเค
เตะแล้วล้มไปเลยเหรอ
ผมจะได้เก่งถูก
ฉันละเกียดแกจริงๆกัน ฉันละเกียดแกจริง